แยกอะไหล่ YAMAHA TZM นะครับ ตัวนี้ถังไปแล้ว คาบูไปแล้ว กล่องไฟไปแล้ว เรือนไมล์มี ขายึดไม่ได้ใส่ น็อตไม่ได้ยึด หน้ากากแตกหัก ชุดสีแตกหักตามสภาพ อันนี้ไม่เกี่ยว ของใครไม่รู้ <coughs> เครื่องกดลงนะครับ ปั๊มออโต้ลูปไม่มี แยกอะไหล่ไปเลย ใครที่จะเอาชิ้นไหน สอบถามมาได้ สภาพรวมๆประมาณนี้นะครับ โช้คหน้าพอได้ไหม โช้คหน้าพอได้นะครับ ปั๊มหน้าใช้ได้ ปั๊มหลัง โอ้ ติด ปั๊มหลังก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ ท่อมีรอยล้มตามสภาพ รวมๆประมาณนี้ครับ ใครที่สนใจชิ้นไหนก็ถามได้ แยกอะไหล่ ใครมีขายก็ทักมานะครับ